ปลาดักตะข่ายครับ ใส่มองนะครับ ดูกลางคืนนะครับ มีแต่ตัวไข่ๆ ปวงจะนับได้แล้วนี่นะ ปวงหอยเลย สลอเนาะ สลอชโนสิบายนี่เอง ปลากด โอ้ สุดยอดเลยครับ ใส่มองนะครับนี่ ดูกลางคืนนะครับ ไข่ไปไม่เป้ง ไม่เป้ง ตัวใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยครับ เรือ นี่นะครับ เป็นคลอง มองไม่เห็นนะครับ มืด